วันนี้มีข่าวดีสำหรับทหารผ่านศึกค่ะ ท่านจะได้รับสิทธิ์ลดหย่อนค่ากระแสไฟฟ้าเพิ่มเติม จะต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อให้ได้รับสิทธิ์นี้ เริ่มรับสิทธิ์ได้เมื่อใด ได้รับจำนวนเท่าไหร่ แล้วใครจะต้องจ่ายค่ากระแสไฟฟ้าส่วนนี้แทนท่าน ไปฟังกันเลยค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติลดหย่อนค่ากระแสไฟฟ้าให้แก่ทหารผ่านศึกเพิ่มเติม ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับการนำเสนอจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนได้แก่ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ ระยะเวลาและจำนวนที่จะได้รับลดหย่อน ขั้นตอนดำเนินการ คำถามและคำตอบ สี่ ข้อ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ เป็นทหารผ่านศึกซึ่งได้รับพระราชทานเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่สอง หรือเหรียญราชการชายแดน หรือเหรียญอื่นที่เทียบเท่าที่มีคุณสมบัติเป็นทหารผ่านศึก และได้รับบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกนอกประจำการชั้นที่สาม ระยะเวลาและจำนวนที่จะได้รับลดหย่อน จะใช้สิทธิ์ลดหย่อนค่ากระแสไฟฟ้าได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปค่ะ กลุ่มผู้ถือบัตรชั้นที่สาม ที่มีรายได้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนเดือนละ สี่สิบ หน่วย ท่านที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนเดือนละ สี่สิบห้า หน่วย ขั้นตอนดำเนินการ ท่านจะต้องขอหนังสือรับรองสิทธิ์ แล้วนำไปยื่นคำร้องขอรับสิทธิ์ โดยต้องมีเอกสารประกอบครบถ้วนนะคะ การขอหนังสือรับรองสิทธิ์ให้ไปที่องค์การทหารผ่านศึก หรือสำนักงานทหารผ่านศึกเขตนะคะ สำหรับท่านที่มีรายได้เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ก็ใช้สำเนาบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกชั้นที่สามเท่านั้น แต่หากรายได้ของท่านไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี จะต้องมีหนังสือรับรองรายได้ จากอบต.หรือเทศบาล หรือหลักฐานอื่นที่แสดงว่ารายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีด้วยนะคะ เมื่อได้รับหนังสือรับรองสิทธิ์แล้วก็นำไปยื่นที่การไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ทหารผ่านศึกมีภูมิลำเนา โดยมีเอกสารประกอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง สำเนาบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกชั้นที่สาม สาม หนังสือรับรองสิทธิ์จากองค์การทหารผ่านศึกหรือสำนักงานทหารผ่านศึกเขต สี่ สำเนาทะเบียนบ้าน ทหารผ่านศึกไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าบ้านนะคะ แต่ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านที่ขอใช้สิทธิ์ ห้า ใบเสร็จรับเงินค่ากระแสไฟฟ้าเดือนล่าสุด ที่ระบุชื่อทหารผ่านศึกเป็นผู้ใช้ไฟฟ้า คือต้องเป็นเจ้าของมิเตอร์ค่ะ หก หนังสือมอบอำนาจ กรณีมอบอำนาจให้บุคคลอื่นยื่นคำร้องแทน พร้อมสำเนาบัตรของผู้รับมอบอำนาจ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ลดหย่อนค่ากระแสไฟฟ้าแล้วค่ะ เมื่อนำเสนอมาถึงจุดนี้ หลายท่านคงมีข้อสงสัยหลายประการ เช่น บัตรชั้นอื่นๆได้รับสิทธินี้หรือไม่ จึงมาไขข้อข้องใจ สี่ ข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรก หน่วยงานใดจ่ายค่ากระแสไฟฟ้าส่วนต่าง คำตอบก็คือ การเรียกชำระค่าชดเชยส่วนลดหย่อนนั้น การไฟฟ้าจะเรียกเก็บจากองค์การทหารผ่านศึกค่ะ ข้อสอง บัตรประจำตัวทหารผ่านศึกมีกี่ชั้นบัตร ตอบ สี่ ชั้นบัตรค่ะ ข้อสาม ผู้ถือบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกที่ได้รับสิทธิลดหย่อนค่ากระแสไฟฟ้าคือบัตรชั้นใดบ้าง ก็ขอเรียนว่าเดิมบัตรชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองได้รับสิทธิลดหย่อนอยู่แล้ว มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้สิทธิบัตรชั้นที่สาม ลดหย่อนได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป สำหรับบัตรชั้นที่สี่ไม่ได้รับสิทธิลดหย่อนค่ะ ข้อสี่ บัตรประจำตัวทหารผ่านศึก สี่ ชั้นบัตร ออกให้แก่ผู้ใดบ้าง บัตรชั้นที่หนึ่ง ออกให้แก่ผู้ที่ได้รับพระราชทาน
เครื่องราชอิสริยาภรณ์
อันมีศักดิ์รามาธิบดีด้วยความกล้าหาญ เหรียญดุษฎีมาลาเข็มกล้าหาญ หรือเหรียญกล้าหาญ ทหารผ่านศึกที่พิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ และครอบครัวทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ บัตรชั้นที่สอง ออกให้แก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญชัยสมรภูมิ เหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่หนึ่ง เหรียญงานพระราชสงครามยุโรป หรือเหรียญอื่นที่เทียบเท่า และต้องมีรายชื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษา บัตรชั้นที่สาม ออกให้แก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญพิทักษ์รัฐธรรมนูญ เหรียญช่วยราชการเขตภายใน เหรียญราชการชายแดน เหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่สอง หรือเหรียญอื่นที่เทียบเท่า และต้องมีรายชื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษา และต้องมีระยะเวลาการปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า แปด เดือน เหรียญชั้นที่สี่ ออกให้แก่ผู้ที่ไม่ได้รับพระราชทานเหรียญใดๆ และต้องมีระยะเวลาการปฏิบัติงานติดต่อกันไม่น้อยกว่า แปด เดือน นับตั้งแต่วันได้รับคำสั่งและเริ่มปฏิบัติหน้าที่ค่ะ สุดท้ายนี้ขอเรียนว่าช่องเฮฮามาใหม่จะนำ ข้อมูลสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงิน มานำเสนออย่างต่อเนื่อง กรุณากดติดตามช่องเฮฮามาใหม่กันนะคะ สวัสดีค่ะ